สัพเพนานันตะวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัฏมันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุณังสามิติงวนังสุกามการุมหาอรุคาอาคูเวคสานาสาสหะ โอทาตะไคหาปะโมขา อาทาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหะ หาราคชา มิสกาจะยสิโน ยะทานังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวันสติเทเสเตทัสทากายาสัพเพนะนันตะวนิโน อินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุณังสามิติงวนัง ขิมิยาตุสิตายามากัทกายะ กัทกายจะยะสสิโน สัมพิตการามาเสถาโสตินามาจะอาสวา นิมาระนิมานะระ ติโนอะคูอัทาขูปะระนิมิตาทะเททะเสเตทัสทากายาสัพเพนนันตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตทะ วัฏมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุณังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนนันตะวนิโนนะมันวะเยนะอคัมสุง เยจันเยจะทีสาสหะปาวุณทะสาติมัคคิรัง โอคะติน นะมะ นาสวังทักขิโม ขะตรังนาคัง จัน ทังวะอสิตาตาติสุพัมมาปะระมันโตจะพุตตาอินทิมโตสหะ สังนังกะ มะโรติโสจะโสปคาสามิติงวนังสหัสสะพัมมะโรกา มหาพัมมะพิติถาติ อุปปันโนชุติมันโต พิตมา กะโยยัสสิโส เทไสหะ อิสราอาคูปัจเจกะวะสะวะมิโน เตสัญจะมัตตะโตอะคูหะริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสัพพมะเกมระเสนาอภิกามิปะชะกันหัสสะมัทิ มัทิยัง เอถะ